Oh, all alive. The devil's in the detail and good inside. Oh, a holy crime.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหนกัน
อันนี้ไลฟ์หรืออัด
อัด สีบอสเมืองเหนือนะครับ ตอนนี้เรากำลังโหลดข้าวต้มอันแสนน้อยนิดอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรา
ข้าวเปล่าข้าวเปล่าน้ำเปล่า
ฮะ
ข้าวเปล่า
ข้าวหล่นลงไปในน้ำ
<laughs> เมนูข้าวโพลาริสนะครับ อันนี้ <laughs> ก็ผู้จัดการของเรานะฮะผู้จัดการทีม ไปครับ เราพร้อมลุยแล้ว
Protect my innocence without an alibi.
มองหาสัส
ตั้มระวังรถ
ตอนนี้สภาพจิตใจของนักวิ่ง 120 โลเป็นไงบ้างครับ โจใจหมีครับ
โอเค
โอเคคืออะไรไอ้เหี้ย
ยิ้มแห้งๆ
กลางๆไง กูไม่รู้ว่ายังไง
โอเค แปลว่าตกลงนะฮะ สภาพจิตใจมึงตกลง
โอเคไง
แล้วโจใจหมาแล้วครับ
แบบสบายดีแต่ไม่สบาย
สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากเมื่อวานฝนก็หน่ำไป 24 ชั่วโมง
เมื่อวานเสียขวัญอยู่
ตอนนี้นะครับ
วันนี้ขวัญมาเริ่มมาแล้ว ถ้าตกอีกก็คงจะเสียอีก
ไปตกระหว่างวิ่งเนี่ยไอ้เหี้ย
เมื่อวานบอกตรงๆเลยว่าเสียขวัญ
ดูผู้จัดการข้างหลังของเราครับนะครับ
พื้นแล้วเสียขวัญเลยเชี่ยอย่างนี้เลย
ผู้จัดการอย่าลืมไปรับผู้จัดการ assistant ผมด้วยนะ บ่าย 3นะ กำลังจะเริ่มแล้วครับ เป็นยังไงครับเฮ้ยเขาขอเราอะ
อีหลี
เขาขอเราอีหลีอีหลีนักวิ่งอีหลี
อีหลี
นักวิ่งอีหลีป่ะอีหลีอีหลี
Only elite and the front runner
ชิวชิว
you will be in overall top 10 นักกีฬา elite เท่านั้นนะคะ ที่เหลือจะปล่อยทีละสูงนะคะ
อยากให้ดู
กีฬาอาชีพและ
เส้นทางแล้วกันนะครับ
แห่งประเทศไทย
เละมาก
คุณสุรศักดิ์เกิดจันทึก
เละเหี้ยๆครับเละเละเละโคตร
การกีฬาแห่งประเทศไทย
วิ่งเลยตีนเปียกตีนเปื้อน
ยังไม่ได้เลยวิ่งเลย
3 minutes 3 นาทีค่ะ คุณพงศักดิ์
ไปแล้วตีนกูเปียกแล้ว
อำเภอจอมทอง 2 minutes 2 นาทีค่ะ
นี่ฮะอยู่นี่ครับเดี๋ยวเราจะปล่อยทีละ3คนนะครับ
Let's go with the from zero edition to first edition of Thailand by UTMB ดอยอินทนนท์เชียงใหม่ Thailand. On your mark, 5, 4, 3, 2, โชคดีทุกคนนะ Good luck to all.
ไอ้เหี้ยเละตั้งแต่เริ่มเลย
Chiang Mai Province.
ไอ้เหี้ยเปียกเลยยังไม่เริ่มเลย วู้ฮู้ เอาละครับเรามาเจอนักวิ่งอีหลีของเรานะครับ นักวิ่งอีหลีคนนี้ครับ
อีหลี
ไอ้เหี้ย ตึงเลย
เหี่ยวอีกครับ ไอ้เหี่ยวแล้ว
ฮะ นี่ฮะไอ้ทางระหว่างไป A1 ตัดเข้าอุทยาน ทางเละที่พายเลย นี่ ทาง แม่งเละเหี้ย กินแรงชิบเป่งเลย
But as long as you're with me, you're not alone, you'll never be. I wanna tell you what I feel and really mean it. I wanna shout it from the rooftops to the sky. 'Cause if you ever need a friend, you know I'll be there. From tonight until we see the end of time. I'll cross my heart and hope to die we're always and forever.
ลืมถ่าย A1 ครับ ไม่เป็นไรเราออกจาก A1 มาแล้ว ใช้เวลาไป1ชั่วโมง45นาที เกินไป15นาทีครับไม่เป็นไร จนเอาข้างหน้านะฮะต่อไปไป CP2 กัน ให้ทางลงจาก A1 จะไป A2 เส้นทางก็จะประมาณนี้
เ
ตอนนี้แล้วเราก็มาถึงไหนครับ
A2
A2 ไง
โลที่21 22
โลที่22กับ Elevation Gain 1,100 นะฮะ cut off ที่บ่ายโมง ตอนนี้เรามาที่เที่ยง18นาที กินข้าวน่าจะได้ออกประมาณเที่ยง
ตามแผนว่ะ
ครึ่งเที่ยง 40ตามแผน
แต่แรงกูเนี่ย
แต่แรกไม่ตามแผนใช่ไหม
ทางอย่าง ทางแม่งส้นตีน
เหี้ยมากๆวิ่งไม่ได้เลยดูสภาพ
เละ มันทำให้เรา เสียแรงไปกับการเกรงพอสมควร
ดูสภาพครับ
ดาวไปกี่ที
ฮะ
ดาวไป2 ที
ดาวเหี้ยนับไม่ถ้วน ไหลแล้วไหลอีกไอ้เหี้ยเล่นเป็นสกีเลยไอ้สัตว์ อ่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน เดี๋ยวให้ดู A2 ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็น CP2 นะครับอธิบายสิ นักวิ่ง
นี่ ซุ้ม
ซุ้มนะ
กินข้าว
เราจะกินข้าวกันที่นี่
พักเอาแรงสัก
นะ
แป๊บหนึ่ง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงก็กลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย
พักอะไรก็2 ชั่วโมงแล้วเราก็กลับเลย นี่ฮะ ทางเข้าทางไหนครับ โอเค
ครับก่อนครับ เขาว่าบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้เที่ยง20ละ
I can feel it happening, so I talk myself down. 'Cause right now, the walls are starting to cave in. Sometimes I wish I was somebody else when my mind starts misbehaving.
และตอนนี้นะครับ ฝนก็ได้โปรยปลายลงมานะ ตอนนี้ อยู่ที่กิโลเมตรที่ 26 นะครับกำลังจะขึ้นผาแง่มนะฮะซึ่งคาดว่าก็จะ ไม่เห็นวิวทิวทัศน์อะไรอยู่ดีนะครับเพราะหมอกลงเยอะมากแล้วก็ ฝนตกลงมาแล้ว ตอนนี้ อาการตอนนี้ก็ ค่อนข้างเมื่อย นิดๆนะ กว่าที่ คาดการเอาไว้เพราะว่าเนื่องจากสนามแม่งแฉะสัสๆเละเหี้ยๆเลย มันเลยต้อง เขาเรียกว่า เพิ่มกำลัง ในการเหมือนกับว่าต้องจิกเอาไว้อะมันลื่นอะนะมันก็เลยแบบ มันใช้พลังงานเยอะไปหน่อยนะครับตรงนี้เดี๋ยว ไปดูบนผาแง่มกัน
Sometimes I wish I was somebody else when my mind starts misbehaving. It's when I tell myself, okay, baby, you'll be
นะครับ และนี่ก็เป็นอีก หนึ่งเสน่ห์ของการวิ่งเทรลนะครับที่เราจะได้เจอกับ เขาเรียกว่า ธรรมชาติที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ ดูดิ โอ้โหเยี่ยสุดยอด นี่ โอ้ สวยเลยอ่ะ นี่ฮะ ดูมอส โอ้เขียวๆเลยแล้วไอ้เหี้ยไปทางไหนวะไอ้สัตว์ ทางนี้ โอ้เชี่ย โอ้ สุดยอดเลย เรสนี้ ว้า เราขึ้นมาถึงผาแง่มแล้ว โอ้ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฮไลท์ที่ผมอยากจะมาวิ่งรุ่นนี้เหลือเกิน นะฮะ เยี่ยแมงเข้าหู สวยแล้วกู
Sitting here at the place where we first met, praying for the time where we meet again.
สวยมากเลย วู้ฮู้ เอาละครับ เราจะวิ่งลงไปข้างล่างแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็คือจุดไฮไลท์ของเรานะครับก็คือ ผาแง้มนะครับ ถ้ามาวันที่ฟ้าดีๆก็จะเป็นฝั่งหนึ่งมันจะเป็นหมอกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นวิวนะครับซึ่งมันจะสวยมากเลยนะเดี๋ยวผมปิดกล้องแล้ว downhill ก่อนแล้วไปเจอกันที่ A4 เอ๊ะ A4 หรือ A3 วะ A3 โอเค แล้วเราก็มาถึง A3 กันนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆผมหายไปไหนแล้วไม่รู้แม่งจะอยู่หรือเปล่า น่าจะไม่อยู่แหละ ให้มันรีบกันไม่เป็นไรอาจจะเจอกันข้างหน้า A3 33 กิโล ต่อไป A4 เมื่อกี้ A3 มา A4 ไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่า แม่งต้องวิ่งเว้ยไม่งั้นไม่ทัน อ่ะเราก็มาถึงจุด A4 กันละ เอาเราเจอเพื่อนหนึ่งคน ยังไม่ออกจาก CP เม ฮานาน ไปเจอวะ แล้ว
แวะขี้ไปดอก
กินอะไรไหม
ไป
แป๊บนึงเติมน้ำก่อน
ไป
ตอนนี้นะครับ เราก็ กำลังจะเข้า A5 นะครับคัตออฟที่ 3 ทุ่ม เรามากัน ถึงตอน 2 ทุ่ม 7 นาที โอ้ตามแผนกูเลยเว้ย 2 ทุ่ม 7ไม่เห็นเลยสวัสดีครับ
อ้าว มาได้ไง เร็วแล้วเรา
โอ้ ที่สุดแล้วเอาเยี่ยตดด้วย ยังไงครับถึงไหนแล้ว
A5 ครับ
A5 ใช่ไหม
2 ชั่วโมง
12 ชั่วโมง 7 นาที ก็ยังดีอยู่
ก็ยัง
คัดอีกที A ไหนครับ
โอเค ไปอีกที่ A8 ตี 4
A4 นะฮะ
เราจะแดกข้าวกันเฮียปุ้นทำแผลมึงเข้าไปทำแผลก่อนเลย
มากินก่อน อุ้ยอะไรวะ แล้วกล้องอยู่ตรงไหน แล้วกล้องอยู่ตรงอ๋ออยู่ตรงนู้นโอ้ไม่สู้ไม่เสียงเลย
ประมาณ40 นาที
ไม่เยอะเลย สวัสดีครับ
ครับผม
ตอนนี้ ถึงไหนแล้ว
กำลังจะเข้า A6 ครับ
A6
ด้วยพลังงาน 40%
40เลยเหรอ
ชมนิดนึง
นั่นแหละครับ และนั่นแสงไฟนั่นก็คือ
งานวัดครับ
<coughs> นี่ก็คืองานวัด
งานวัดบอกมาจริง
โอ้ยเหี้ยตกใจ เหี้ย เราก็เข้ามา A6 แล้ว เตรียมที่จะไปลุยน้ำ A7 A8 กัน แล้วก็ไปเอา backdrop บวก cut off A8 นะครับ
ครับแจ้งเลย
เอาไงต่อเรา
ครับของร้อน ต่อด้วย
แดกก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่รู้หมดหรือยังนะครับ 5002 ครับ
โอเคไปต่อ และแล้วนะครับ เราก็มาถึงเส้นชัยกันสักที
A7
A7 นะ ตอนนี้ก็คือ น่าจะนั่งกินมามงมาม่าแล้วก็
ว่ากันอีกที
<laughs> ส่วนผมไม่น่ารอดครับ ตีนผุพอง กระจุยกระจายไปหมดแล้วตอนนี้ น่าจะต้องออก เสียใจจังเลย <laughs> ได้นอนละ
We are the ones about to break the mold. The curtain call that will start the show. We are the ones about to lose control. We are the daylight. We are the daylight. We are the daylight.
เป็นไงบ้างครับใจหมีกับความรู้สึกเช้านี้
สดใสดีครับเช้านี้
นะ ตื่นมาบ่นเสียดายเลยใช่ไหม
ก็แรกๆก็น่าจะวิ่งได้ดีอยู่นะ พวกเราอะ A1 A2 A3 A4 จุดเปลี่ยน
นะ มีอะไรจะแนะนำสำหรับคนที่จะมาวิ่งรูทนี้ไหมครับว่าจะต้องซ้อมอะไรบ้างที่นอกเหนือจากการซ้อมวิ่งซ้อมเวท
ซ้อมตีนแช่น้ำขัดตีนให้สักๆแล้วซ้อมขัด เยอะๆ เดี๋ยวแม่งไหม้
นะ ไหนครับไม่ตรงไหนครับ
อย่าเลยเฮีย
ไงครับ ใจมาครับ
ฮะ
ผู้รอดชีวิตหนึ่งเดียวของ KDMS ครับผม
ไม่มาวิ่งแล้วนะ
ฮะ
ไม่มาวิ่งแล้วนะที่นี่นะครั้งเดียวพอไม่เอาแล้ว
นี่นะดูสภาพเขานะครับ
โคตรทรมานเลยเฮีย
ใช้พลังซาตานไหม
ไอ้สัตว์
เนี่ย ดูความเละ
รูขุมขนน่ะ
พลังปีศาจออกมาเลยไหม
แต่กูก็ play safe อยู่ไม่กล้าเป็น IT band ด้วยแม่งครั้งแรกเลย มัน downhill ยาวอ่ะ ตรงถนนน่ะ
ที่เจ็บอ่ะ ที่รอที่โจ
เออ
ไปอ่ะนั่นน่ะก็มาเรื่อยๆ
แม่งเนี่ยเจ็บตรงเนี้ย เลยรู้เลยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยสมที่เป็นตีนตะขาบ ความยุ่ยของตีนไม่ทำอะไรสามารถทำอะไรเขาได้ครับ
แม่งพองเต็มเลยช่างแม่งวิ่งแม่งเลย
ไอ้เหี้ยมึงวิ่งได้ไงวะ
วิ่งแม่งเลยเจ็บๆนี่แหละ วนเอา
ไอ้เหี้ย
Friends, but that's okay.